มาสู่ part ที่2นะครับจากคลิปที่แล้วเราว่าเรื่องของลีโอเมสซี่เนี่ยนะครับมีปัญหากับบาร์เซโลนานะครับหรือที่เราเรียกกันว่าบาซ่าเนี่ย ผลที่ตามมานะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค เรื่องของการเป็น coaching นะครับหรือว่าเรื่องของการ ที่อวยเมสซี่นะครับที่จะสามารถที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อได้นะครับหรือว่าเป็นการที่ โค้ชกับนักกีฬาเนี่ยต้องดีลกันนะครับปัญหา ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังเนี่ยของบาร์เซโลนามันไม่ใช่มีเรื่องของการจัดการทีมหรือการ manage ทีมเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นคือเรื่องของการเงินนะครับซึ่ง บาซ่าตอนนี้นะครับได้ออกมาแถลงแล้วนะว่า มีหลายอย่างนะครับที่ มีปัญหานะครับแล้วปัญหาเนี้ยเหล่านี้ นะครับต้องให้โค้ชเตี้ยวิเคราะห์นะครับว่าบาซ่ามีปัญหาเรื่องเงินมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับและเขาบริหารตอนนี้เขาบริหารยังไงแล้วบาซ่าจะไปสถานีตอนนั้นสอบต่อไปไหนต่อครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับประเด็นจาก part ที่แล้วนะครับ
อืม
คือของสโมสรเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแห่งสเปนแห่งแคว้นกาตาลันนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับสโมสรบาร์เซโลนาได้มา ออกแถลงการณ์ว่าตอนนี้บาร์เซโลนา เป็นทีมที่ ยังติดหนี้การจ่ายค่าตัวของนักเตะรวม 19 คนเป็นเงินมูลค่า 4,600 กว่าล้านบาท
ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่พอสมควร
ครับ
แล้วทีมที่บาร์เซโลนาเป็นหนี้มากสุดคือทีมลิเวอร์พูล
ครับ
เป็นหนี้กับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า จากสื่อของสเปนนะครับได้รายงานเมื่อวันที่
<laughs>
ช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ ยอดในการเสริมทัพของบาร์ซ่าเนี่ย ถือว่าบาร์ซ่าติดหนี้ทั้งหมด126ล้านยูโรหรือ 4,600 ล้านบาท จากนักเตะ19รายนะครับ
อืม
โดยสโมสรที่ติดหนี้เยอะที่สุดคือสโมสรลิเวอร์พูล
<laughs> ไม่น่าลิเวอร์พูลไม่มีเงินซื้อตัวใหม่
ติดหนี้ลิเวอร์พูลประมาณ29ล้านยูโรในการคว้าตัวฟิลิเป้คูตินโญ่
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ ตอนนั้นนะครับคือ
อืม
ยังจ่ายแค่ครึ่งเดียว
อ๋อ
ครับ
ตั้งแต่3-4 ปีที่แล้ว
30 ปีที่แล้วเมื่อปี 2018 ตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนา
ครับ
ถือว่าประสบผลเขาเรียกว่าประสบผลเกี่ยวกับ การจ่ายเงินมากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน่าจะเป็นด้วยสภาวะเศรษฐกิจของโลก
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งกับสภาวะ
อิตาลีด้วย
เศรษฐกิจของในสเปนด้วย
ใน ในสเปนใช่
ที่ถือว่าการเงินพอมีปัญหาพอสมควร
ครับ
แล้วก็นี่
ก็เสริมนะครับเป็นความรู้ทางเศรษฐกิจตอนนี้สเปนเข้าสู่สภาวะ เขาเรียกว่าใกล้ เขาเรียกว่า ค่าเงินเริ่มนั่นแล้วนะครับเศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาว่าง่ายๆนะครับ
ครับผม
ก็ไม่ได้มีแค่วงการฟุตบอลอย่างเดียววงการธุรกิจหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ ประเทศสเปนอาจจะเป็นประเทศที่เข้าสู่การ ล้มละลายก็ได้
ครับ
นะครับล้มละลายนะครับเสริมต่อเลย
แล้วตอนนี้คือผมคิดว่าแล้วประเด็นที่ว่าเราคิดว่าเมสซี่อาจจะโบยบินแต่ก็เป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งถ้าบาร์เซโลน่าขายเมสซี่ออกไปจะสามารถเอาเงินเนี่ยมากระตุ้นสโมสรแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรได้
อาจจะทำแบบลิเวอร์พูลนะ
ลิเวอร์พูลครับตอนนี้เราเอาคุยกันง่ายๆว่าตอนนี้
อืม
นักเตะที่ถือว่าดังๆเนาะที่บาร์เซโลน่ายังติดหนี้อยู่เนาะ
อืม
ฟิลิปเป้คูตินโญ่จากลิเวอร์พูลนะครับที่ย้ายจากลิเวอร์พูลมาตอนปี
อืม
2018 เนี่ยตอนนี้ บาร์ซ่าติดหนี้ลิเวอร์พูล29 ล้านยูโร
อืม
แล้วก็แฟรงกี้เดยองจากอาแจ็ค16 ล้าน
อืม
อันนี้คือนักเตะดังๆนะครับ
ครับ
แล้วก็พวก เอเมอร์สันอาร์ตูโรวิดาวพวกนี้
อืม
ถือว่าติดหนี้เยอะพอสมควร แต่เราก็ต้องมาดูว่า บาร์เซโลน่าจะเอายังไงกับสภาวะ แบบนี้
อืม
แล้วก็มันจะเป็นผลพวงอย่างที่ EP แรกผมคิดว่าเมสซี่น่าจะไม่น่าจะไป
ครับ
เพราะว่าด้วยสถานะทางการเงินของ
ใช่
สโมสรถือว่า อ่วมพอสมควร
เลยทำข่าวให้มันทะเลาะกัน
ใช่ครับแต่ตอนนี้คือผมคิดว่าเมสซี่ไปแน่นอนแล้วก็ สภาวะของบาร์เซโลนาด้วยน่าจะเป็น
<laughs> ครับ
1 2 3 4 5ที่น่าจะไป
ครับ อืม
ครับผม แต่อาจจะมันมีหลายเหตุผลหลายองค์ประกอบ ที่ เมสซี่จะย้ายทีม
ครับ
และก็จะเป็นเรื่องจริงด้วย
ครับ
ที่ผมคาดเดาคาดการไว้
ครับ
ครับผม
บาร์เซโลนามีสิทธิ์ล้มละลายได้ไหม
น่าจะมีสิทธิ์อยู่ครับ
ครับ
แต่เขาก็น่าจะเอาแต่เราก็ต้องดูในระยะยาวนะเพราะว่าพรุ่งนี้ เขาจะต้องดูกันในระยะยาวของหลายๆอย่าง
อืม
ต้องดูทางเศรษฐกิจดูทางสถานะทางการเงินอะไรด้วย
ครับ
ครับผมถ้าบาร์เซโลนาล้มละลายผมคิดว่าเขาก็ต้องทยอยนักเตะดีๆออกไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายลด
ครับ
ค่าเหนื่อยของสโมสรลง
เดี๋ยวเราไป EP หน้า EP ที่3 นะครับว่าบาร์เซโลนาจะ
ครับ
ถ้าล้มละลายจะปรับตัวไง
ครับผม
นะครับแล้วก็ ตอบรับยังไงเพราะว่าเศรษฐกิจกว่าจะดีก็อีกน้อยต้อง5 ปีอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ย
ใช่
เมืองบาร์เซโลนาตอนนี้เขากำลังเขาว่าแยกใช่ไหมแคว้น
ใช่ใช่ แยกออกไป
จะแยกออกไปอีกแล้วแล้วพอแยกออกไปปุ๊บเสร็จจะมี ผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของสโมสรหรือไม่
ครับใช่
บาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่เล่นในสเปนก็เป็นไปได้
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกัน